ทุกคนวันนี้เรามาดูที่ดินทำเลทองใจกลางเมืองบนถนนแก้วนวรัฐจะสวยแค่ไหนไปติดตามชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออม Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออมก็มีที่ดินสวยๆ แล้วก็ทำเลทองนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้ออมก็อยู่ที่ที่ดินบนถนนแก้วนวรัฐนะคะ มีพื้นที่ 282 ตารางวานะคะ มีหน้ากว้างเนี่ยถึง 25 เมตรเลย แล้วก็มีความลึกถึง 40 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีถนนหน้าบ้านเนี่ยกว้าง 5-6 เมตรเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ แล้วก็น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยนะคะ แถมทั้งความพิเศษก็คือที่ดินตรงนี้อยู่ในตัวเมืองนะคะ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งโรงเรียนปิ้น โรงเรียนดารา โรงพยาบาลแมคคอมิก โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนศูนย์การค้าเนี่ยก็มีทั้งตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงของชาวเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อยู่มีแมคโครเชียงใหม่ แล้วก็เซ็นทรัลเชียงใหม่ค่ะ ก็คือเดินทางเพียง 2-3 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ก็คือจะมีถนนนะคะ 5-6 เมตรเลย ก็คือรถยนต์สามารถสวนกันได้อย่างสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ดินตรงนี้นะคะ เจ้าของเขาก็คือจัดเตรียม รั้วรอบขอบชิดมาให้อย่างเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของที่ดินเนี่ยก็คือติดถนน2ด้านเลย ก็จะมีฝั่งด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วก็ด้านขวามือของที่ดิน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณพื้นที่ดินนะคะ ก็ เราเดินเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ ที่ดินเนาะแล้วก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชอบในการปลูกต้นไม้ก็คือจะมีโซนสีเขียวเยอะหน่อย ในส่วนของพื้นที่ดินเนี่ยก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่สองหลังนะคะ ก็จะมีเรือนไม้สักนะคะกับ บ้านปูนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ แต่คือ ในส่วนนี้เนาะเราจะเน้นในการขายที่ดินมากกว่านะคะ หากไม่อยากได้สิ่งปลูกสร้างตรงนี้เราสามารถพูดคุยกับเจ้าของได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับที่ดินทำเลทองที่ออมพามาชมในวันนี้ ก็เดี๋ยวออมมาทบทวนรายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เนื้อที่ดินอยู่ที่ 282 ตารางวานะคะ มีหน้ากว้าง 25 เมตรนะคะ ลึก 40 เมตรเลย มีถนนหน้าบ้านเนี่ยกว้าง 5-6 เมตรเลยก็คือรถยนต์สามารถสวนกันได้สะดวกแถมทั้งใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายนะคะ ทั้งโรงเรียนปิ้น โรงเรียนดารา โรงพยาบาลแมคคอมิก โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ส่วนศูนย์การค้าเนี่ยก็มีทั้งกาดหลวงนะคะ ตลาดหรือว่าตลาดวโรรสเนาะแล้วก็แมคโครเชียงใหม่ แล้วก็เซ็นทรัลเชียงใหม่ค่ะ ก็คือเดินทางเพียง 2-3 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามใดๆนะคะ สามารถเม้นสอบถามกันใต้คลิปนี้ หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาว Perfect Home ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ